สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะครับ พบกับพวกเรานักแสดงจากละครเรื่อง
หลงกลิ่นจันทน์
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
ไม่รู้ว่าฆาตกรตัวจริงเป็นหนึ่งคนในนี้หรือเปล่า คงต้องตามลุ้นกันต่อไป พร้อมกับทีมนักแสดงแก๊งนี้ ธันวา สุริยจักร - ทับทิม อัญรินทร์ บอส ชนกันต์ คะน้า ริญญารัตน์และตรัย จักรภัทร ที่มาหลอกคนดู เอ้ย ชวนคนดูให้ติดตามเรื่องราวสุดตื่นเต้นในละครหลงกลิ่นจันทน์เมื่อเช้านี้ ในรายการสนามข่าวบันเทิงค่ะ บอกเลยว่าเห็นทุกคนมาด้วยรอยยิ้มแบบนี้ แต่ไม่มีใครเผยความจริงออกมาสักคนว่าใครคือฆาตกรตัวจริง ผู้ชมลองเดาๆกันดูนะคะ
สำหรับคำถามหลาย ๆ คนที่บอกว่าเออมันดูยากไหมมันเครียดเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็พอพอเขาดูแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยละครเราไม่ได้เครียดอย่างที่คิด แล้วก็มีทั้งแบบ comedy ที่แบบมามามาตัดความเครียด แล้วก็พอพอเข้าเรื่องจริง ๆ ก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยพอสืบสวนสอบสวนจริง ๆ ก็รู้สึกว่าน่าติดตามแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาจะเขาจะเริ่มปูตัวละครจนเริ่มครบแล้วคราวนี้การสอบสวนหรือว่าเส้นทางความรักทุกอย่างจะเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วแล้วคือเราอ่านบทเองแล้วเราเห็นตอนจบของแต่ละบทเราแบบเฮ้ยเราช็อกตลอดทุกครั้งแล้วเราคิดว่าหลังจากเนี้ยหลังจากคืนนี้มันจะต้องพีคจนทำให้อยากจะไปดูอาทิตย์ต่อๆไปแน่นอน
ดังนั้นทุกอย่างทุกคนทุกตัวละครมันมันมีปมมันเลยต้องดูทุกตอนเลยเพราะว่าถ้าขาดไปตอนนึงก็จะไม่รู้แล้วว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องหลงกลิ่นจันทน์ค่ะทุกวันพุธพฤหัสรับรองว่าเรื่องนี้นะคะมีเรื่องราวให้คุณได้สืบกันไม่หยุดเลยทีเดียวมีเรื่องราวใหม่ๆมีเบาะแสใหม่ๆเกิดขึ้นทุกตอนนะคะยังไงก็อย่าพลาดนะคะ
คืนนี้มาตามลุ้นกันต่อในหลงกลิ่นจันทน์ค่ะ
ช่วงนี้พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.